ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ สวัสดีจ้า มื้อนี้ครัวลุงปั่นสิพามากินยำไข่ค่ะพี่น้อง ยำไข่เมื่อวานนี้ที่ได้มาจากบวงสรวงพระโพธิ์เมื่อวานนี้ค่ะ มื้อนี้ป้าสิมายำไข่ให้พี่น้อง ได้กินนำกันแซ่บๆเลยจ้ะ วิธีการทำเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยจ้า พี่น้องนี่ยำไข่ ป้าต้มป้าแกะเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวไปอยู่ขั้นตอนการทำกันเลยจ้า ค่อยๆเดี๋ยวไปดิ นี่กำลังโขลกพริกนะคะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวจะมีแม่ครัวสวยๆเป็นคนทำนะคะวันนี้ค่ะ อันนี้จะทำน้ำยำใช่ไหมคะ
อ่าน้ำยำ
Yes
ยำรสแซ่บค่ะ
อ๋อ
มีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มนิดๆนะคะ
ค่ะ ขออนุญาตไม่ถ่ายหน้านะคะ เดี๋ยวจะผิดกฎนะคะ
เพราะว่าไม่ใช่ฝีมือ
อันนี้เราจะเป็นไรคะ เราจะใช้มะนาวแบบเปรี้ยวๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ เราทำกินเองนะคะ อ่า เราทำกินเองเราก็ทำของเรานี่แหละค่ะ เราไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เราอยากกินเราก็ทำค่ะ
ชอบรสไหนชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเยอะๆชอบหวานๆก็ใส่น้ำตาลนะคะ
ใช่ค่ะ
ปรุงตามใจชอบเลยค่ะ
ค่ะ เราทำเองเรามีความสุขในการกินนะคะ
อ่า
ค่ะ เรา
<laughs>
นี่เห็นไหมเยอะมากเลยนะคะ
มะเขือเทศ
นี่ไม่ต้องไปซื้อเลยค่ะ นี่ เรามีไข่เราก็มาทำกินเองได้นะคะ นะคะ เราก็ปรุงเหมือนกับที่เรายำทั่วๆไปนะคะ ยำรวมมิตร ยำกุ้ง ยำอะไรนะคะ อันนี้เราก็เปลี่ยนจากมาเป็นยำไข่นะคะ เดี๋ยวเราจะรอดูหน้าตานะคะว่าหน้าตาก็จะเป็นยังไงนะคะ อ่า อันนี้เป็นสีสันนะคะ
อื
อืมก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ
ม
โขลกพริกใส่กระเทียมนะคะ ใส่มะเขือเทศก็จะมี
ตอน อืม ตอนนี้กำลังคลุกเครื่องปรุงให้มันละลายน้ำตาล
อะไรก็ ผักมีอะไรบ้างนะคะ ผักก็มีขึ้นฉ่ายบอก
ผักชีหอมขึ้นฉ่าย
ผักชีหอม ต้นหอม
อ่า
ตั้งฉ่ายขึ้นฉ่ายนะคะ
ลงไปเยอะไปเลย
แต่มี
ปรุงน้ำให้มันอร่อยก่อน
มีไทยแหน่มีลาวแหน่นะพี่น้องเนาะอุ้ยหอมค่ะ
เอาก่อนมาซิมเลยยาย
หอมแห้งค่ะ
ใส่หลายๆก็ค่อยกินผัก
ช่วยกินช่วยช่วยกันทำค่ะ
อืม
คนละไม้คนละมือก็จะอร่อยเองนะคะ
อ่า
ที่ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวนะคะ หมักหลายแสบก็ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยค่ะ
อ่า มักหลายแซ่บหลาย
มะนาวจัดไปเลยค่ะ มะนาวก็ปลูกเองนะคะ จัดไปเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ผลการชิมเป็นไงบ้างคะ โอเคนะคะอ่า
โอเคเลยบ่
เดี๋ยวจะเราจะรอดูตอนที่เรา
อุ้ยเฮาคือการประเทศช่วงปะนั้น
ปรุงใส่ไข่นะคะ
ถ้าใส่ผักผักเยอะน้ำมันจะหายไปเพื่อน
ใช่ไหมคะ
เราต้องทำน้ำเพิ่มอีกไหม
ไม่มันก็ราดผักไง ก็ดีนะ
ก็ดีนะพอเอาใส่ไข่อีกน้ำก็จะหายหมดเลย
อ่ะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนเราเอาน้ำ น้ำมาราดนะคะ
น้ำยำราด
น้ำยำใช่ไหมคะ
ที่ไข่ต้ม
อืม
สวย
อืมใช่ค่ะ
แพงจะเล็กไง
เป็นตาแสบปะค่ะพี่น้องจ้าอู้เป็นตาแสบค่ะค่ะมานี่
แซ่บกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ
ค่ะคนละไม้คนละมือกับหน้าตาจะออกมาแบบนี้จ้านี่ค่ะ นี่ค่ะ สีสันค่ะ
ไม่หมดค่ะ
ขออนุญาตทายเลยค่ะสีสัน แสบหลายจ้ามาได้จ้าเด้อมาได้จ้าแสบน้ำกันค่ะ
เป็นตำสมค่ะ
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อคุณค่ะตำตำใส่เพลงค่ะเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อค่ะจึกจึกค่ะ นี่ค่ะอาหารวันนี้นะคะบอลงอยู่ มีส้มตำรสเด็ดค่ะพี่น้องคะค่ะ ก็จะมีลาบเป็ดนะคะนี่ลาบเป็ดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไข่นะคะ ยำไข่ค่ะ
น่ากินจังอ่ะ
ยำไข่ค่ะ มากินด้วยกันนะคะแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องเด้อจ้ะ